เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเจริญวิทย์ครับ
ก็อยู่ที่
ก็เพชรเจริญวิทย์ครับมหาสารคามครับ
ที่สารคามอยู่ที่เดิมเราเนาะไฟต์นี้มีใครไปเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเรามั้ง
ก็มีพี่กุมารดอยแล้วก็เพชรสมแสงครับ
พวกในค่ายเช่นกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับผมมวยเกม
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นพี่นะรุ่งวิทยาไม่เคยต่อยกันเลยครั้งแรกเลย
ครับ ยังครับ ครับผม
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่ก็มายัง
ก็ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
ก็มีแข้งซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เบียดให้พี่ครับเบียดหมดครับ
อ่าก็คือเดินให้สุดเลยเบียดรุ่นพี่ไปเลยว่าเถอะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ก็อตก
อตกนั้นต่อยกับ
คุณสยามครับ
เป็นไงบ้าง
ก็พลาดโดนเตะกันคอ
อ๋อไปโดนลนเลย
ครับผม
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าก็คือวันนี้มาต่อยร้อยสิบสามเนาะโอ้ลงมาสองปอนด์เลย
ครับผมก็ไปปล่อยมาครับ
อืม อืมแล้วเมื่อเช้านี้มาเป็นไงเกินอยู่
ก็อยู่สองปอนด์ครับ
สองปอนด์
อากาศมันร้อนก็กินเยอะมาหน่อย
อืม ก็เลยไม่มีปัญหาอันนี้เหลือแค่จุดสี่
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มีครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมแล้ว
เราไม่เกิดมากี่ไฟต์แล้ว
ก็สองไฟแล้ว
สองไฟต์ติดเลยวันนี้ต้องเอาคืนแล้วนะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็สามสี่โล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ก็น่าจะร้อยกว่า
หลักร้อยบวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
มหาสารคามครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเนี่ย
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับแจ้งเกิดให้ได้ครับ
วันนี้คู่รองด้วยนะช่องทูเอานี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับเดี๋ยวได้ไป
แนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผมรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
อ่ามาแล้วลูกเจ้าแม่ไทรทองคนนี้ส่งเข้าประกวดหนึ่งคนนะ
ครับผม
วันนี้เจอกับเพชรมาลัยเราเคยชกกับเขากี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเหรอเฮ้ยเป็นไปได้สวนกันไปสวนกันมาวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยสิบสาม
ครับ ร้อยสามครับ
ว่าเช้าสอบเป็นไงบ้าง
ก็น่าจะเกินปอนด์จุดสองครับ
เดี๋ยวก็สักครึ่งชั่วโมงน่าจะฉลุยนะ
ครับ
เวทนี้เราเคยชกไหมร้อยสิบสามเนี่ย
ก็มีต่อยปล่อยแล้วก็เรามาร้อยสามมาครับ
เวทที่ดีที่สุดของเราร้อยเท่าไหร่
ก็ร้อยสองครับร้อยสอง
ร้อยสิบสองแต่ว่าวันนี้ขยับขึ้นมานิดนึง
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ลูกเจ้าแม่ทองครับ
ที่จังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์กี่วันซ้อมมา
ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ
เราเป็นพื้นเพเป็นมวยยังไง
ก็เป็นมวยฝีมือครับผม
มวยฝีมือเสริมอะไรมั่งรอบนี้
เสริมมีเตะซ้ายต่อยซ้ายแน่นอนครับไฟต์นี้ครับ
อ่าแล้วคิดว่าเราเราน่าจะเตี้ยกว่าเขาหรือว่าสูงกว่าเขาไหม
น่าจะเสียเปรียบนิดนึงครับผม
เสียเปรียบนึงแต่น้ำหนักนี่ไม่ไม่น่าจะเสียเปรียบนะ
ครับ
นะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสามครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยห้าสิบห้าเกือบห้าสิบหกครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงสามไฟต์
ก็มีแพ้ครับผมแล้วก็มาชนะครับ
ล่าสุดแพ้ที่ไหนนะ
ชนะครับผม
ชนะใครวันนั้น
ชนะเพชรซิงเกิลครับ
ที่
ที่รังสิตครับ
ที่รังสิตวันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นร้อยสองครับ
ร้อยสิบสองแต่คนนี้ขยับมาร้อยสิบสาม
ครับ
ก็เคยเคยชกมั่งไม่ใช่ไม่เคยชกเคยชกอยู่นะ
ครับผม
ฉะนั้นเรื่องร่างกงร่างกายไม่น่าจะมีปัญหาวันนี้
ไม่มีปัญหา
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และ
บุรีรัมย์ฝากเลย
เอฟ ซี ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ทองครับฝากติดตามผลงานรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ทองนะครับวันนี้เต็มที่ครับพร้อมนำชัยชนะกลับค่ายครับ
โอเค
ผมครับ
ขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ
ครับ
มา